นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ อะไรนะผัดหอยแมลงภู่ผัดพริกเผาหอยแมลงภู่เอาลุย
ผัดหอย หอยแมลงแมลงภู่ครับ
อาจารย์ไม่เปิดกันนะครับ
กินเลยกินเลยมันเมนูนี้ไม่เปิด
ได้ครับ
บ่เปิดอ่ะ เปิดหัวเปิดหัว
นี่เอาเปิดก็ได้เอานี่มาให้เปิดก็เปิดอืม
ขออนุญาตนะครับ
โอ้ มันหอมหอมอะไรนะ
หอมหอยครับ
หอมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หอมวันนี้หอมยังก่อน
พริกเผา
พริกเผาพริกเผา
ชีวิตนี้นี่
นี่ครับ
มีแต่หอย
I love you หอยมากครับ
อืมนี่ครับเมื่อวานพลาดเลยนะมันตำกุ้งสดพลาดใช่ไหมวันนั้นนะ
ใช่ครับ
เอาใหม่ไหม
แก้มือครับเนี่ย
แก้มือแบบว่าเอาแบบตำใส่ปลาหมึกใส่กุ้งสดได้ไหมนะ
เออทะเล
นี่ครับ
นี่ครับ
รวมเนี่ย
รวมทะเลนะเราไม่ต้องใส่ครกก็ได้มั้งเราเหลาใส่กะละมังเลย
ได้ครับ
<laughs>
ยำนะครับ
นี่ครับมีอยู่กันมาหลายคนครับ
ไอ้ มักหอยมักหอย
มันมีน้องๆเหลืออยู่นะครับแต่พลยูบอกว่า
ไม่ตามครับ
อะไรนะไม่ต้องตาม <laughs> บางคนก็ติดงานนะครับบางมือครับคนมากคนน้อยเป็นเรื่องปกติครับน้องใหม่ได้กลับบ้านยังเนี่ย
แข็งแข็งครับ
ยังครับ
ครับสองคนครับ
กลับสองคนนึกว่าปรึกษากลับบ้านนะ
คำโตๆคำโตๆครับ
ปากกาสองร้อยครับ
อืม
หอย
ไม่กลับสักสามเดือนพอจะว่าไหมไหนดีมัน
แซ่บอีหลี
ผมชื่ออะไรนะ
โน้ตครับ โน้ตอุดมครับ
โน้ตเออ
พลทหารชำนาญงานนะ
<laughs> คนงานชำนาญงาน
เป็นเรื่องนะ
นี่ครับน้องๆอยู่กันแบบสนุกสนานบ่ต้องห่วงมือกลองนะครับผมตังให้แล้วเมนูนี่อันนี้ก็ฉายาเลยนะยูสลิกทำไมจ่าโอมตั้งชื่อยูสลิกให้นะ
แต่ละสักครับ
เห็นรอยสักนี่นี่ครับนี่บรรยากาศก็ยังฝนที่ตกนะ
ขึ้น
ครึมครึมฝากอะไรถึงพี่ท็อปไหมตักโชว์หน่อยตักโชว์หน่อย
เจอกันครับ
อืมอืมตักโชว์พี่ท็อปหน่อยนี่ครับน้องรักเขา
คำนี้จุกๆ ฝากไปถึงเนินผีครับ
เขาลงวันนี้
ใช่เหรอ
อืม
ลงมายังลงวันนี้อ่ะ
ครับ
ถึงไหมปากกา
ถึงครับ
เอาให้ถึงนะ
ยืดเอาได้ไป
ใครเติมข้าวเติมได้นะมันดูเหมือนมันดูเหมือนน้อยนะแต่พอเรากินกับข้าวก็อิ่มนะ
อิ่มครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับ
ผมไม่ค่อยหิวแต่ว่าข้าวมันเยอะครับ
จริงเปล่า
จริงครับ
ไม่ค่อยหิวหรอก
ตักของอีก
เอาข้าวออกให้หน่อย
เมื่อกี้มันยังพูดอยู่เลยว่าผมรับจบเอง
อืมเมนูนี้นะ
ครับ
นี่ครับน้องๆแต่ละคนก็ พื้นฐานการกินแต่ละคนไม่คือกันนะครับ บาง เมนูก็อร่อยบ้าง น้อยบ้างมากบ้างเป็นเรื่องปกติใช่ไหม บางทีก็ อ่าโจทย์พวกนี้เนี่ยกินเลยนะ น้ำตกน้ำตกเนื้อไหม
เนี่ยครับ
ครับ
น้ำตกเสีย
น้ำตกเสีย
น้ำตกเสือ
เสียร้องไห้
เบิ้งครับว่า ฮ้อนมืออื่นสิได้เห็นน้ำตกเสือวะ แต่ละวันนี่เป็นโจทย์ผมมากว่าต้องต้องกินอะไรต้องเอียงนะครับ เพราะว่า ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์การกินเนี่ยเป็นเป็น เป็นผลพลอยได้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่การทำอาหารเนี่ยเป็นการแชร์ประสบการณ์ วิธีการทำแต่ละคนครับบ่คือกันครับ
คิดไม่ได้ก็นอนไม่หลับครับ
เอ่อคิดไม่ได้ก็นอนไม่หลับอ่าเทคนิคเราจะทำยังไงให้แชร์ความรู้ให้คนดูนะครับ คือโจทย์ของผมแหละครับการกินก็น้องๆได้ชิมโอเคครับเอาบ๊ายบายหน่อย